สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่กกอกนะคะ
ฮะ
นี่นะคะ คุณแม่บุภานะคะ ก็เอาเงาะนะคะมาฝากค่ะ แล้วก็ข้าวก่ำค่ะ
คือหลายนะ
เอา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 
โรงพยาบาลแล้ว
แม่สวัสดีค่ะแม่สวัสดี
ไรเบอรี่
ลุงจิมพี่ไปไหนคะ
ไรเบอรี่
โอ้
ไอ้แม่เขาเมา
ฮะ
แม่มีอะไร
เออเขากำ
โอ้โหนะคะ อันนี้คือเงาะนะคะโอ้ยเงาะสดๆเลย
ต่อแถวคนละสองลูก
เงาะโรงเรียน
สมัยเป็นเด็กนักเรียนเนาะ
มาแจกนะครับคนละสองหน่วยจากพี่ปานพูดนั่นแหละครับผม
สมัยเป็น
เงาะโรงเรียนเอาไว้ให้นักเรียนกินนะ
สมัยเป็นเด็กต่อแถวได้คนละสองลูกสามลูกแล้วถ้าเห็นเงาะอย่างนี้น่ะ
นะคะ
เอาแล้วชิมแล้ว
จกให้หน่อยแม่พี่ จกให้หน่อย
แซ่บปะ
จกให้หน่อยนะคะ
แซ่บปะ
อะไรนะคะ
เจ้าสัวซิมดูเจ้าสัว
แซ่บปะ
ข้าวเหนียวดำก่อน
แซ่บปะ
โอ้มีเอาเจมาฝาก
อันนี้ของแอนของแอน
ของแอนน่ะนมเจนะคะ ของแอน
นี่นะคะ
จ้านมเจ
มีของเจมาฝากด้วยค่ะ
แอนไปเอาข้าวไลบรารีน่ะ
ครับผมเงาะจากโลนี่ประมาณสิบโลเนาะ
เห็นแต่นู่นนี่แล้วไวไววาดวาดอยู่เห็นแต่หลังนู่น
ประมาณสิบโลเนาะ
หนูอย่าเอาถังน้ำมันมาให้ด้วยจะเอาไปเติมรถไถ
ถึงไหม ถังน้ำมันตัวไหน
เอาจะไปให้ลุงเอาลุงจิมไป
ถังน้ำมันไม่มีนะอยู่นี่นะ
ก็เดี๋ยว
อยู่หลังรถ
ไหนอะ
ยางรถตัวบีทหุ่นเมื่อเหรอ
เอามาชุดเดียวจ้อย
ถังพ่อเอากลับพอดีไง
อันนี้เอามากินน้ำกันเมื่อทุกคนเด้อ
ไม่เมื่อยล่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ คุณแม่บุภาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หาใหญ่กันหาใหญ่กันหาใหญ่ เอาแล้วพี่น้องที่พัดภาคจากกัน
เอาแล้วค่ะ
น้องสาวคอยมาก
คิดถึงคิดถึง
มาได้จังใดล่ะ
เอา คิดฮอดคิดฮอดคิดฮอดเมื่อทุกช่อง
เราขี่รถมาตัวผมยางเศร้าๆ
แล้วก็คิดฮอดอันมาเป็นกำลังใจให้เนาะแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ลุงพล
เกือบบ่ฮอด หลงทางอยู่
ป้าแตน คิดฮอดเมื่อทุกช่องกดให้ตั้งแต่ไล่ไล่ไล่กดลูกสาวเบรกแม่ แม่ต้องเบิ่งจาก หานาที
ดูกล้องเราดูใคร
นี่นะคะ คุณแม่บุภาก็ได้เอานะคะ เครื่องดื่มนะคะ ชูกำลังมาให้ลุงพลนะคะ โอ้โห แน่นมากเลย มาถอนมันต่อนะคะ ถอนหมดเลย ต้องถามลุงก่อน มันถอนหมดเลย โอเคนะคะ ไปถอนมันแม่ทิน ภารกิจถอนมัน <laughs> ทิ้งข้าวโคนนั่นบ่พ่อคราวนี้นะ ทิ้งหืนหัวโพ่นหันบ่ เอาใกล้ๆแล้วก่อน เขาเอาไปทิ้งไหนเมื่อกี้นี่ มาแม่ถ่ายให้ ตั้งไว้ก็ได้นะพ่อ อ้าวถอนเลย อันนี้ก็คือถอนมันกันนะคะทุกคน โอ้ลุงสีรูปทางแล้ว โอ้โห สุดยอดเลย พักพักพัก ลบคันคูแล้วมันงามมากเลย เอาขึ้นจอมโพดนั่นแล้วหัน อ้าวมีก็ทำแล้วนะคะ
ครับไป
เดี๋ยวเราเอาไปไว้ตรงโพนนี่แหละ
เดี๋ยวเราไปเอากล้องไปตั้งไว้ตรงโคนก่อนบ่หรือว่าเอาไปเลย
กองไว้ถ้าถ้าถ้าไม่มีเข่งยิ่งสบายเนาะ
อืม
ถ้าเรามีเข่งมีตะกร้านะง่าย หอบเอานี่ละเดี๋ยวเขามาหลายคนมันก็ไว
เดี๋ยวเราเอาไปไว้ตรง ร่มร่มร่ม
นี่นะเอามาตรงนี้นี่แม่ถิน
ร่มก่อนแล้วค่อยเอามาไว้ตรงโคนเนาะ
จ้า เราก็จะเอาไว้ตรงนี้ละ เดี๋ยวมันมันแห้งเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
โอ้ แห้งเราก็จะเอา
เอาไปทำฟืนได้นะแม่ถิน
ได้
นี่เอาไว้แบบนี้ละนะคะนี่แล้วก็ประมาณนี้ เดี๋ยวตั้งก่อน
ถอนถอนถอนมัน เนาะ
ถอนมันกัน นะคะเมเดก็ แม่ถินเมเด โอ้ลุงมาแล้ว ถอนแทบไม่ทันเลยมันก็
ก็จะเอาปลูกไว้ให้เฮาได้อันงามๆมันนี่เนาะ
ฮะ
งามๆมัน
ไม่ก็อยากปลูกอยู่นั่นแล้ว
ปลูกไว้ให้ให้เฮาบอกมัน มันตายตายนะ เฮาบ่เกิดนะ เสียดาย เพราะว่ามันกำลังงาม
เสียดาย แถวแถวบ้านลาผัด มันบ่อยากเกิดปันใดนะ
บ่เกิด
เอาแม่ถิน
โอ้ เฮาก็อยากได้แบบนี้แหละมันเป็นหาก
มันเป็นหากปัดผู้ปัดปัดผู้มีหากผัดมันบ่ได้อยากได้ได้
นั่นแหละ
ขายก่อน ได้แล้ว เอามาปลูกจะบ้านนะ
บ่ปลูกก็ออกแล้วแหล้วแต่ว่ามันก็เหี่ยวซะก่อนแล้วก็ใหญ่ เหี่ยวซะก่อนแล้วมันก็ใหญ่เหรอ
ฟาดฟาดงามเลยนะดินน่ะ ดินก็สวยมาก ดินลูกลัง อันนี้ไม่ค่อยจะลูกลังปานใดเนาะ หลายคนช่วยกันนะคะ อันนี้คือภารกิจนะคะ ถอนต้นมัน
เราทำที่เราทำได้นะป้า ลุงก็สอนไว้ ก็สอนป้าที่บ้านบอกว่าทำเท่าที่ทำได้อย่าฝืน
ค่ะเดี๋ยวค่อยเอาถ่ายอีก เอาเลย
ดินอย่างนี้ก็ดีนะเนาะ
ดินสวย
ใช่ปลูกอะไรก็จะงามดีแน่เนาะ
งามอีกคันอีกบอกจะได้แล้วพ่อเนาะ
อืม
ขนไปบ้านเลยแม่ โอ้ของแม่ค่อยงามกว่านี้ งามกว่านี้แล้วนะ ร่างใหญ่แล้วแถวนี้ เสียดาย เสียดายอยู่แต่ว่ามันไม่งามถ้าเอาไปนี่ไปตรงนี้ก็ ถ้าผักอันนี้ก็ไม่สวย อ่ะมันก็สะอาดสะอาดแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะภารกิจนี้มาถอนมันกันเหมือนเดิมนะคะ เราก็อยู่ว่างๆเนาะ มา ถอนมันเลย
ถอนมัน
ภารกิจ อ้าวสวัสดีค่ะมาถอนมันกันเลยนะคะ
ภารกิจถอนมันถอนมัน
อืม
มันจะหมดแล้วมาตรงนี้
นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ